ส่งกำลังใจแพร พรรัมภาเลือดออกในท้องผ่าตัดด่วน เชนคอยเคียงข้าง แฟนๆตกอกตกใจกันใหญ่เมื่อได้เห็นคลิปนักแสดงสาวแพร พรรัมภาหวานใจของหนุ่มเชน ณัฐวัฒน์กำลังเข้าห้องผ่าตัดด่วน โดยหนุ่มเชนได้เคียงข้างคอยให้กำลังใจไม่ห่าง พร้อมกับโพสต์คลิปวิดีโอระบุข้อความในคลิปว่า สู้ๆนะคะที่รัก เราจะอยู่เคียงข้างไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวก็หาย รักคุณแพรรี่ที่สุด งานนี้คนบันเทิงต่างเข้ามาถามไถ่จำนวนมากว่าสาวแพรเป็นอะไร ซึ่งเชนก็ตอบกลับไปว่าเลือดออกในช่องท้องผ่าตัดด่วนครับ และหลังจากนั้นแฟนๆก็เข้ามาส่งกำลังใจให้แพรหายไวๆเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ Entertain หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ